ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เรื่อง ตั๋วเงิน ชื่อมาตรา เฉพาะมาตราที่สำคัญ มาตรา แปดเก้าแปด ประเภทของตั๋วเงิน มาตรา แปดเก้าเก้า กรณีเขียนข้อความซึ่งไม่ได้บัญญัติไว้ในเรื่องตั๋วเงิน มาตรา เก้าศูนย์ศูนย์ ผู้ลงลายมือชื่อในตั๋วเงิน มาตรา เก้าศูนย์หนึ่ง กรณีลงลายมือชื่อของตน โดยไม่ได้เขียนว่าทำแทนบุคคลอื่น มาตรา เก้าศูนย์สอง กรณีที่ตั๋วเงินมีลายมือชื่อของผู้ที่ไม่ได้ต้องรับผิดชอบ รวมอยู่ด้วย มาตรา เก้าศูนย์สาม การผ่อนวันใช้เงิน มาตรา เก้าศูนย์สี่ ผู้ทรง มาตรา เก้าศูนย์ห้า การพิสูจน์ความเป็นผู้ทรง มาตรา เก้าหนึ่งศูนย์ รายการขาดตกบกพร่อง มาตรา เก้าหนึ่งหนึ่ง ดอกเบี้ยในตั๋วแลกเงินและตั๋วสัญญาใช้เงิน มาตรา เก้าหนึ่งสี่ ความรับผิดของผู้สั่งจ่ายหรือสลักหลัง มาตรา เก้าหนึ่งห้า ข้อกำหนดลบล้างหรือจำกัดความรับผิด มาตรา เก้าหนึ่งหก กรณีห้ามยกข้อต่อสู้ผู้ทรง มาตรา เก้าหนึ่งเจ็ด การโอนตั๋วเงิน มาตรา เก้าหนึ่งแปด การโอนตั๋วเงินชนิดผู้ถือ มาตรา เก้าหนึ่งเก้า การสลักหลังตั๋วเงิน มาตรา เก้าสองศูนย์ การโอนไปซึ่งสิทธิการสลักหลัง มาตรา เก้าสองหนึ่ง การสลักหลังตั๋วผู้ถือ มาตรา เก้าสองสอง การสลักหลังมีเงื่อนไข มาตรา เก้าสองสาม การสลักหลังระบุข้อความห้ามสลักหลัง มาตรา เก้าสามหนึ่ง การรับรอง มาตรา เก้าสามเก้า วิธีการรับอาวัล มาตรา เก้าสี่ศูนย์ ความผูกพันของผู้รับอาวัล มาตรา เก้าห้าเก้า ผู้ทรงใช้สิทธิไล่เบี้ย มาตรา เก้าหกเจ็ด ความรับผิดของลูกหนี้และตั๋วเงิน มาตรา เก้าแปดแปด รายการเช็ค มาตรา เก้าแปดเก้า การนำบทบัญญัติเรื่องตั๋วแลกเงินมาใช้กับเช็ค มาตรา เก้าเก้าศูนย์ การยื่นเช็คต่อธนาคารเพื่อให้ใช้เงิน มาตรา เก้าเก้าหนึ่ง อำนาจหน้าที่ของธนาคารในการใช้เงิน มาตรา เก้าเก้าสอง บทบังคับธนาคารต้องงดการจ่ายเงิน มาตรา เก้าเก้าสี่ เช็คขีดคร่อม มาตรา เก้าเก้าห้า ผู้มีอำนาจขีดคร่อมเช็ค มาตรา เก้าเก้าแปด ธนาคารผู้จ่ายซึ่งปฏิบัติถูกต้องตามวิธีการของเช็คขีดคร่อมได้รับความคุ้มครอง มาตรา เก้าเก้าเก้า สิทธิของผู้ได้เช็คขีดคร่อมที่มีคำว่าห้ามเปลี่ยนมือ มาตรา หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อายุความ ฟ้องผู้รับรองตั๋วแลกเงินหรือผู้ออกตั๋วสัญญาใช้เงิน มาตรา หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง อายุความ ผู้ทรงฟ้องผู้สลักหลังและผู้สั่งจ่าย มาตรา หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม อายุความ คดีผู้สลักหลังฟ้องไล่เบี้ย มาตรา หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ อายุความสะดุดหยุดลง มาตรา หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ลงลายมือชื่อปลอมไม่กระทบลายมือชื่ออื่น มาตรา หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด การแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อความ มาตรา หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ลายมือชื่อปลอมหรือลงโดยปราศจากอำนาจ มาตรา หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า บทบัญญัติคุ้มครองธนาคาร มาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หน้าที่ของผู้ทรงตั๋วเงินซึ่งหายหรือถูกลัก มาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง สิทธิของผู้ทรงตั๋วเงินหายหรือถูกลักไป